ตอนนี้อากาศแถวบ้านเราก็เริ่มเย็นลงกันแล้วเนาะ วันนี้เราก็เลยอยากเอานิยายภาษาอังกฤษที่เหมาะกับ feeling ช่วงฤดูหนาวมาฝากกันค่ะ ไม่รู้ทุกคนเป็นเหมือนเราหรือเปล่า แต่เราอะจะเป็นคนที่ชอบ feeling แบบ cozy cozy หรือว่าจะมีความแฟนตาซีในช่วงฤดูหนาว อะไรที่ดูมี feeling แบบนั่งข้างเตาผิง จิบโกโก้อุ่นๆ อะไรอย่างเงี้ย แต่พวกแนวแบบสถานที่ปิดตายจากสภาพอากาศพายุหิมะอะไรอย่างนี้ก็อร่อยไม่แพ้กันเลยค่ะ มาเริ่มที่เรื่องแรกขออนุญาตเปิดด้วยหมวดแฟนตาซีก่อนละกันนะคะ คือเรื่องนี้เลย Hogfather ของคุณ Terry Pratchett ซึ่งเรื่องนี้จริงๆ เป็นเรื่องที่ สี่ ในเซต Death ของซีรีส์ Discworld นะคะ แต่สำหรับเราเราว่ามันสามารถอ่านเป็น stand alone ได้ แต่ก็จะมีเนื้อหาที่ spoil เนื้อหาของเล่มหนึ่งของเซตก็คือเรื่อง Mort อยู่ ถ้าใครที่สนใจจะอ่านทั้งเซตอยู่แล้วก็อาจจะเริ่มที่เรื่อง Mort ก่อนก็ได้ค่ะ เรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องของซูซานหลานสาวของ Death หรือก็คือคุณยมทูตคุณความตายที่มนุษย์เราน่าจะรู้จักกันดี ซึ่ง Death ในซีรีส์ Discworld เนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะ iconic เป็นตัวละครที่หลายๆ คนน่าจะชื่นชอบมากที่สุดสำหรับเราเนี่ยทั้ง Death ทั้งซูซานเป็นตัวละครที่เราชอบที่สุดในเรื่องเลย เรื่องของเรื่องคือซูซานเนี่ยพบว่าคุณตาของเธอ ซึ่งก็คือเป็นคนที่ทำงานหนักอยู่แล้ว โอ ที รัวๆ burn out แทบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ก็ไปทำหน้าที่แทน Hogfather หรือว่าในจักรวาลนี้ก็คือซานตาคลอสนั่นเอง เพราะว่า Hogfather ตัวจริงเนี่ยถูกองค์กรมือสังหารตามล่า Death ต้องทำแบบนี้เพื่อให้ความศรัทธาของวัน Hogswatch หรือวันคริสต์มาสเนี่ยคงอยู่ต่อไปในโลกนี้ ซีรีส์นี้น้องจะมีความเป็น comedy มีความ cozy แต่น้องก็ยังเป็น high fantasy ที่บางทีเราหัวเราะอยู่ดีๆ เราก็ร้องไห้อะมันมีความผูกพันกับตัวละครมากๆ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่เราชอบที่สุดในซีรีส์ Discworld เลย แต่ว่าซีรีส์ทั้งหมดมี สี่สิบเอ็ด เล่มนะคะ ถ้าใครสนใจจะไปตามก็ลองไปตามได้นะ ต่อมาจะเป็นแนว Mystery นะคะ คือเรื่อง An Elderly Lady is Up to No Good เรื่องนี้น่าจะแปลมาจากภาษาสวีเดนนะคะ เป็นเรื่องราวของมอสหญิงชราที่อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่ครอบครัวของเธออาศัยอยู่ในนี้มาตั้งแต่เธอยังเป็นเด็กๆ ซึ่งแต่ละตอนจะเป็นเรื่องสั้นเกี่ยวกับชีวิตประจำวันและอดีตของมอสที่ยิ่งอ่านเราก็ยิ่งได้เห็นว่ามีอุบัติเหตุประหลาดมากมายเกิดขึ้นรอบตัวเธอ เรื่องนี้จากหน้าปกอาจจะดูเป็นแบบ cozy mystery แต่จริงๆ น้องไม่ cozy นะ ก็คือเป็นแนว mystery แหละ แต่ก็มีความไม่อ่อนโยนอยู่พอสมควร คือด้วยความที่น้องเป็นเรื่องสั้นเนี่ย น้องจะอ่านเป็นเล่มเดียวจบก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดสนใจจริงๆ น้องมีเล่มต่ออยู่นะคะ ก็คือเรื่อง An Elderly Lady Must Not Be Crossed เรื่องต่อมาเป็นหนึ่งในนักเขียน auto buy ของเราเอง เขาออกเรื่องไหนมาฉันก็อ่านหมด ซึ่งเรื่องนี้จะออกเป็นแนว mystery thriller ถ้าใครที่ชอบเรื่องจนศพสุดท้ายหรือว่า And Then There Were None ของคุณอากาธาคริสตี้เนี่ย ก็น่าจะชอบเรื่องนี้นะคะ เป็น trope คล้ายๆกัน เป็นเรื่องของทริปบริษัทที่ทุกคนไปสกีรีสอร์ทกันค่ะ แล้วก็เกิดหิมะถล่ม และผู้คนในทริปนั้นต่างก็เสียชีวิตอย่างเป็นปริศนาทีละคนทีละคน อีกเรื่องที่มี trope เหมือน And Then There Were None แล้วก็เป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าถ้าใครที่ชอบความแบบ Thriller ออก horror หน่อยมีความตับไตไส้พุง อันนี้อาจจะชอบอีกเรื่องมากกว่า ก็คือเรื่อง Dead of Winter ก็คล้ายๆกันเลยเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่กำลังจะไปสกีรีสอร์ทกัน แต่ว่าเกิดพายุหิมะในระหว่างทางทำให้พวกเขาต้องเข้าไปหลบในบ้านหลังหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นนักท่องเที่ยวแต่ละคนก็เสียชีวิตอย่างเป็นปริศนา แต่ก็อย่างที่บอกว่าน้องจะมีความตับไตไส้พุงมากบรรยายละเอียดยิบ เพราะฉะนั้นใครชอบแนวไหนก็ลองเลือกดูได้นะคะ ต่อมาเป็นผลงานของลุงคิงนะคะ คุณสตีเวนคิงซึ่งหลายๆคนเนี่ยเราคิดว่าถ้าพูดถึงเรื่องหิมะเนี่ยอาจจะนึกถึงเรื่อง The Shining มากกว่า แต่บอกตรงๆว่าเราอะยังไม่ได้อ่าน The Shining เพราะฉะนั้นเวลาที่พูดถึงหิมะของคุณสตีเฟนคิงเนี่ยเราจะนึกถึงเรื่อง Misery มากกว่า เป็นเรื่องของนักเขียนคนหนึ่งที่ประสบอุบัติเหตุและได้รับการช่วยเหลือโดยแฟนคลับ number one ของเขา แต่มันจะเป็นความช่วยเหลือจริงๆหรือเปล่า อันนี้ก็อีกเรื่องเนาะ เรื่องสุดท้ายเนี่ยจะเป็นแนวแบบ setting เป็นยุคปัจจุบัน แต่จะมี element ของความเป็นแฟนตาซี แล้วก็เป็นกึ่งกึ่ง retelling ของเรื่อง Christmas Carol ก็คือเรื่อง The Afterlife of Holly Chase นะคะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวของ Holly Chase ซึ่งในโลกเนี้ยจะมีองค์กรที่พยายามจะเปลี่ยน Scrooge ให้กลายเป็นคนดีในวันคริสต์มาส แล้วฮอลลี่เนี่ยก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่เขาอยากจะเปลี่ยน แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เปลี่ยนไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นเมื่อเปลี่ยนไม่สำเร็จเนี่ยฮอลลี่ก็เลยกลายมาเป็นหนึ่งในองค์กรนี้ที่ในวันคริสต์มาสก็พยายามจะเปลี่ยนสกรูจคนอื่นให้กลายเป็นคนดี ก็จบไปแล้วสำหรับหนังสือภาษาอังกฤษที่เหมาะกับช่วงฤดูหนาวเนาะ ตอนนี้ใครอ่านเรื่องอะไรกันอยู่บ้างคะ หรือว่ามีใครอยากป้ายยาเรื่องที่เหมาะกับฤดูหนาวก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยนะคะ หรือว่าใครที่กำลังตามหาหนังสือแนวไหนอยู่ก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะคะเผื่อเราจะช่วยได้ แต่ในตอนนี้ในช่องของเราทั้ง YouTube TikTok Instagram แล้วก็ Lemon แปด เนี่ย มีรีวิวหนังสือหลากหลายประเภทอยู่เรื่อยๆนะคะ มีทั้งหนังสือภาษาอังกฤษ หนังสือภาษาไทย มังงะญี่ปุ่น ซึ่งแนวส่วนใหญ่ที่เราอ่านเนี่ยจะเป็นแนวสืบสวนสอบสวน แนว thriller horror แล้วก็พวกนิยายวายมังงะวายต่างๆนะคะ หรือไม่ก็จะเป็นพวกวรรณกรรม feel good ใดๆวรรณกรรมอาหารใดๆ ถ้าใครที่สนใจกำลังหาหนังสือแนวๆนี้อยู่ก็ลองเข้าไปดูในช่องของเราได้นะคะ ทุกช่องทางจะเป็นช่อง Happy Books Happy Life หมดเลยค่ะ ช่องบันทึกการอ่านของหมูน้อยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย